ค่ะ
เปิดไมค์เลยเจ้าค่ะ
มีพริกผงก่อน
แม่คูณค่ะแม่คูณปลาร้าแม่คูณนะจ้า
เจ้าสิคอยถามว่าเจ้าสิเฮ็ดอิหยัง
ข่อยเสียแจว
เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็น
เฮ็ดแบบใด
อ้าว เปิดขวด
เออ
เปิดขวดเรียบร้อยแล้วเด้อ
เอา
นี่เห็นบ่เห็นพริกผงบ่
โอ้เป็นในแม่กูสิ
โอ้ย
เคาะมัน
เห็นพริกผงมาจ้า
เห็นบ้างเนี่ย
มาที่นี่
เนี่ยหยัง
บ่ต้องยาก
มาต้องยากเด้อ
ใช้ซ่อนฟางวางก็ได้แต่กันสิล้น
เอากระเทเลยค่ะเทเลยค่ะ
เลยจ้ะ
เทจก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 เลยค่ะ
จำกัดพอ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
แม่น
พี่ใหญ่บอกมาเลย
คนบัดนี้
แล้วก็คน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 นะพี่น้องเด้อ
เอาบัดนี้
เสร็จสับเรียบร้อยเด้อจ้า
เฮ็ดได้บ่
เจ้าก็ใส่หอมหอมซอยเห็นหอมบ่
เห็น
หอมใส่หอม
ผมเลยสิรำคาญแล้วแหละแค่ภาษาคนเจ้าอยู่นี่คนมันเป็นอยู่นี่
ใส่หอมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็บีบบักนาวจ้า บีบบักนาว
ใส่หลายมันสิสมโพธิพอ
โอ้โห
คันมันสมก็จังบีบตื้มตัว
จ้าจ้าบ่ทันได้ใส่หลายค่ะ มาที่น้องเอาข้าวเหนียวจิ้ม
จ้ำจ้ำ
ข่อยว่าจิ้มแล้วเขาสิจ้ำรถ
เอาจ้ำรถก็ได้
จำบ่คักวางลงซะก่อนมันจำบ่คัก
อาจารย์
ย่านถูกรุดมือโอ้ยเอานี่ออกเนี่ย สิมีเมียสองคนตัวนี่
โอ้ตาย เอ้ย เป็นไง
บาดนี้
โอ้โห
สุดยอด
แซ่บอีหลีท่านผู้ชมบ่แม่น
ว่าเบาหวานขึ้น
แซ่บอีหลีเด้อ
ข่อยนึกว่าบ่หวานขึ้น
บ่แม่นคือการเฮ็ดกินง่ายๆกินง่ายๆแบบปรุงง่ายๆเนี่ยนะครับมีผักมีหญ้า
โอ้ ของแซ่บอีหลีค่ะปลาร้าแม่คุณค่ะ
แต่ที่จริงครับบ่มีแก้วบองบ่มีแก้วผง
ค่ะ
บ่มีหอมบ่มีกินง่ายๆอีกเด้
กินแบบใดจ้า
เทใส่ปากอีก
ขอให้มีแบบพริกหน่วย
โอ้พริกหน่วย
จ้าแม่นแม่น
เอาเทนี่เทลงนี่ จำผักตรงนี้ครับ กินผู้เดียวตบหูเจ้าของนี่
เอาคือตบ
มันแซ่บหลาย บ่มีแนวสิเฮ็ดเข้าใจบ่
นึกว่ามันเผ็ด
บ่มัน กูจักสิอธิบายกับผู้ใดนะเว้ย ผมแซ่บอีหลีเด้เหมือนผมที่ว่าลิ้นนะท่านผู้ชมเด้อ
จ้า
ผมเคยเทถิ่มหลายเจ้าแล้วไม่ผมนี่ปลาร้าเนี่ย
จ้า
หาลางคนเอาไว้สูงๆสิก็เน่าเป็นฟองขึ้นมาก็มี
อ๋อ
นอนเท่าโปรตีนเนี่ย อนุญาตบัตรคำที่คำพี่หลีได้บ่มันว่าเลยเนี่ย
โอ้นอนก็มีบ่
ก็สิแม่นตัวมันก็มาของเหม็นเนาะ คุณยิ่งลองบนลงสินมันจ่อวัดเลย
อ้าวมีนอนนี่ก็ของแท้จ้า
คือใจคือใจ ไปนี่นะครับพี่น้องครับว่ามันว่าหลินจ้ะแซ่บพี่หลีแซ่บ
แซ่บพี่หลีค่ะ
จ้า
สุดยอดค่ะ
จ้าเอากินเลยเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
ลองแบ่งมือดู
บักเขือแซ่บเอาเหลือหน้าอัศจรรย์ สมพักเพียรยิ่งกินยิ่งมันลาบเท่านั้น